อ่าก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม State of Survival ก็เกมนี้ก็พอเล่นได้นะ แบบ ไม่จริงจังอะไรมากพอเล่นขำๆเพลินๆนะครับผมก็โอเค ผมก็จะทำการเก็บของรูปร่างหน้าตาเกมก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าตามโฆษณามันโฆษณาบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะมาดูว่าเกมมันดีไม่ดี ผมก็จะมาดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นมีการอัปเกรดมีการสร้างค่ายกันด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยก็คือมันจะเป็นลักษณะของเก็บผลไม้แล้วก็สิ่งก่อสร้าง แล้วก็มี quest ให้เราเก็บ แล้วก็ไปเล่นตาม quest ที่มันเริ่มต้นแรกๆมันจะเป็น quest อยู่อย่างเงี้ยแหละ ให้เราเก็บของต่างๆ มากมาย แล้วก็เพื่อที่เราจะมาอัปเกรดของ ตอนนี้เรามีผลไม้ หกพัน แต่ผมต้องการอัปเกรดตึก เห็นไหมมันจะขึ้นสีเขียว ถ้าฟรีทันทีมันก็มีเหมือนกันนะ อ่า ทีนี้มันก็จะหมดเราจะไม่ต้องใช้ของทรัพยากร แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการอัปเกรดเพิ่มเติมมันก็จะต้องมี ก็มีการเติมเงินมีการซื้อเพชรคือเรื่องปกติของเกมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อน ค่อยๆเคลียร์ทีละจุด ตอนนี้มันเป็นเหมือนพอเราเล่นเริ่มต้นมันจะมีคำแนะนำของ tutorial ต่างๆนะ
We have to help him. He's trapped.
อ่า เปิดสถานที่นะครับผม อย่างนี้เราก็มา อันนี้ก็จะเป็นด่าน Energy เราไม่ต้องไปวิ่งอะไรมากเลย เกมนี้เล่นแบบชิลๆมากเลยนะครับผม ไม่ต้องไปยิงเล็งเป้ารอชาร์จ Energy อย่างเดียว เรากดวิ่งมาแล้วก็ยิงซอมบี้แค่นั้นเอง โอเค เริ่มเกม ปืนแรกๆเราจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจะตั้งป้อมปืนในการยิง แล้วก็มีการชาร์จ ระหว่างชาร์จเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้น เราจะเอาระเบิดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มมีหมาละ โอเค เราจะไม่เอาไอ้นี่นะครับผม เราจะเอาป้อมปืนยิง ยิงซอมบี้ <coughs> ตอนนี้หมาเราก็เลือดน้อยด้วย ป้อมปืนนี่ค่อนข้างจะยิงดีกว่าระเบิดนะแต่ระเบิดมันจะล่อซอมบี้ให้ไปตีกัน แล้วก็ระเบิด หมาผมน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย เลือดลด อ๋อ กลับมาชาร์จพลังด้วย กลับมานอน เออ ดีว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะปาระเบิด ปาระเบิดไปนะครับผม เพื่อเป็นการล่อซอมบี้ ไม่ให้มันเข้ามาใกล้ๆ อ่า มันก็จะอยู่แค่ตรงนั้นแหละ โห แต่มันอึดมากเลย ไอตัวอ้วนนี่เหมือนเกมมันจะ ลักษณะเดียวกันเลยก็คือโมเดลเหมือนกันเลยนะ เกมต่างๆของเกมซอมบี้อ่ะ โอเค น่าจะหมดละ
Ain't no zombie.
ป้อมปืนเราก็สร้างไปไม่ต้องไปเสียดายนะครับ
You look out of breath.
เพราะมันเป็น energy charge
Never try to trap a... How about a little welcome?
โอเค มันก็จะมีการคุยของตัวละครด้วย แล้วก็ได้ของ ได้ตัวละครเพิ่มอีกหนึ่งตัว
What are you looking at?
นี่ไง คือตัวนี้เองที่เราถูกค้นพบ แล้วก็จะมีการทำฟาร์มต่างๆด้วยนะครับ แล้วเราก็จะต้องกดซ่อม ไปแนวป้องกัน ไม่ขึ้นสีเขียวเราก็ทำอะไรไม่ได้ แนวป้องกันถูกปกป้อง อ๋อ แล้วก็คืออาจจะต้องมาทางนี้ก่อน ค่อยซ่อม มันก็จะเป็นเงื่อนไขต่างๆ โอ้ มีตัว G ไวรัสด้วย เฮ้ย นี่มัน Biohazard สองเลยเปล่าวะเนี่ย อ่า มีการเพิ่มตัวละคร แล้วก็กดเพิ่มที่ตัวละครมอบหมาย ทีนี้ตัวละครเราก็จะเยอะขึ้นมีการยิง แต่ว่าปืนอาจจะมีเปลี่ยนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ เรามาทำ quest กันต่อเลยว่า quest ไหน อันนี้เรากดรับก่อน ทีนี้ก็จะเป็นการปลดล็อก ปลดล็อกด่านต่างๆนะครับ อืม มาชาร์จ Energy สิบห้า อ่า มี อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วย น่าสน น่าสน โอเค เรามาเลย ดูว่ามีของอะไรเพิ่ม อ่า ตัวนี้มันมีให้ตัวเลือกด้วยเหรอ แตะตำแหน่งต่างๆเพื่อปรับตำแหน่งของนักสู้ อ๋อ หมายถึงว่า ให้นัก ให้ ให้นักสู้มันยิงมากขึ้นเปล่า เออ อ๋อ ตัวนี้สามารถยิงได้ เออ แต่ป้อมปืนเราจะพังหรือเปล่า ระยะการยิงของตัวละครตัวนี้ค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นปืนลูกซองด้วยหรือเปล่า โอ้โห อย่างโหดอะกระสุน เอา เราสามารถให้ตัวนี้วิ่งเข้าวิ่งออกได้ด้วย เอ้ย ดีดีดีตัวนี้มีประโยชน์ มีประโยชน์ พอยิง ยิงไกลเกินมันก็เอามาเป็นไอ้นี่แทน เดี๋ยวผมจะชาร์จ energy เอาป้อมปืนดีกว่า ป้อมปืนน่าจะดีสุด นี่เลย ทีนี้ มาแล้วตัว G ไวรัส ให้เข้าระยะลูกซองมันยิงได้น้อย เออ อ๋อ แอคแท็กของนี่คือการเหมือนผลัก ผลักไปนะครับผม นี่เลย เอาระเบิด ตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ด เราเป็นการไอ้นี่ประหยัดปืนด้วย ไม่งั้นปืนเราพังพอดี ตายโหมันมาสองตัวเลยเหรอบอส เอ้ย มาโหดอยู่เหมือนกันนะ สองตัว โอเคไม่เป็นไร เราได้ของมาแล้ว ทีนี้เกิดอะไรขึ้น โอ้ มันก็จะมีพวกแอนิเมชันพวกนี้ด้วยนะ
You dumb schmucks! You brought this
โอเค
What are you so? Get to the H Q.
แล้วเราจะทำไงต่อเราจะต้องยิงมันปะ อ๋อ นี่ไงผู้ติดเชื้อมา ทีนี้เราจะต้องมีการซ่อมด้วยนะครับผม ซ่อมประตูกำจัดไวรัสในเขตแล้วก็ซ่อม อ่า เราเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย กดรับของ อ่า อันนี้ก็สำคัญนะ อย่าลืมอัพ อันนี้นี่ในการอัปเกรด เราต้องอัปเกรดศูนย์บัญชาการก่อน ของได้ครบอย่าง โอ้ใช้ของเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สองหมื่นกว่าแล้วก็ไม้เยอะมาก อ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวอันใหม่เปล่า เดี๋ยวผมดูว่าอันไหนมีอัพอัปเกรดได้บ้าง โกดังก็ไม่ได้ คือตอนนี้เหมือนต้องเน้นฐานเลเวลห้าแล้ว
Will you shut your damn... Bring it on. How about I... Serious?
เอ้ย ตลกหมาว่ะ โอเค ทีนี้เริ่มปลดล็อกอันใหม่ละ เราอาจจะต้องมาตีตรงนี้ ใช้เก้ากระปุกกระปุกเขียว อันนี้น่าจะเป็นรางวัลพิเศษ โอ้ มีลิเชอร์ มันมีชื่อตัวซอมบี้ด้วยเลเวลหนึ่ง เชื่องช้าแต่คอยตามตื้อไม่เลิก เพื่อกินสมองคุณ โอเค ลุย ทีนี้จะมีอัปเกรดกันด้วยหรือเปล่า เอ่ย กดไม่ได้ มันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวคอยดูก่อน อ๋อ อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเลือกตัวละคร มีตัวละครเพิ่มขึ้น เลเวลสี่ละ คือตัวละครที่เรายิงเมื่อกี้มันก็ได้ได้อยู่ มีการบันทึก ผมอยาก ผมอยากเปลี่ยนปืนให้มันอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเลเวลอนาคตหรือเปล่า อาจจะต้องมี โอเค งั้นเราลุยกันเลยดีกว่า ดูฝูงซอมบี้ ไม่รู้ว่าเราจะรอดไหม โอเค เราชนะ เรายึดพื้นที่ได้ละ ที่ตรงนี้กลายเป็นของเรา อ่า รางวัลกำหนด อ๋อ มันมีตัวจิ๊กซอว์ของตัวละครด้วย โอเค งั้นเรากดเลย มารับตัวละคร อ่า ได้ตัวจิ๊กซอว์ สมาชิกเราจะได้เพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวละครเราตอนนี้มีเลเวลไหม ปลดล็อกเลเวลยี่สิบสอง อ่า พลังปืน ปืนก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ทักษะ มีให้อัปเกรดไหม มันก็จะคุยๆอยู่อย่างเงี้ยแหละ แบ็กก้า โอเค อัปเกรด ต้องใช้แต้ม แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแต้มเลย เป็นสีเทา แต้มยังไม่พอ อาจจะยังไม่ถึงแต่เราเข้ามาดูก่อน ฐาน แนวป้องกันอัปเกรดได้ไหม ได้แล้วก็อัปเกรดเลย แนวป้องกันนี่สำคัญไม่งั้นซอมบี้บุกมาจบจบเลย
Look at these losers.
Hey, show some respect.
โอเค เดี๋ยวเราจะลองดู เกมนี้ก็ประมาณนี้เล่นประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง คือมันจะอัพอัพวนลูปไปอย่างนี้ อ๋อมัน เราต้องตัดต้นไม้เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน อ่า เราเจอฐานแล้ว เราเจอฐานแล้ว ซอมบี้ ใช้ประมาณเก้า energy เราเดี๋ยวเราเดินทับไปก่อนเลย ผมจะเล่นอยู่สักประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวก็จะขอตัดจบละ เพื่อให้ดูเนื้อเกมว่าเออเกมมันเล่นกันยังไงนะ อ่า ทหารไม่เพียงพอ เราต้องมีทหารเพิ่ม เราต้องเลือก เราไม่มีทหารเพิ่ม เราต้องมีทหารเพิ่มก่อน ทหารเราไม่พออะ เลเวลสี่กับเลเวลสอง งั้นเราไปอันอื่นก่อนได้ไหม ข้ามมาตรงนี้ก่อน อ่า มาเก็บทรัพยากร เก็บทรัพยากรแบบง่ายมากเลย แล้วตัวจิ๊กซอว์มันโผล่ได้ยัง <laughs> โอเค เราต้องอัปเกรด ส่วนใหญ่เกมมันก็จะประมาณนี้นะ เน้นอัปเกรดสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มี quest ให้เล่นนิดๆหน่อยๆ อ่า ได้อยู่ ลานตัดต้นไม้ อันนี้คือการสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับผม แล้วก็สามารถสร้างได้เลย สร้างแล้วก็มันก็จะมีของให้เรา แล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้เช่นกัน จัดไป เห็นไหม เวลาเราอัปเกรดเราก็จะเสียทรัพยากรไปด้วยนะครับผม
Sarge, Sarge, Sarge.
นี่มันก็ จะเป็นประมาณนี้
He's a nobody. I'll fix
อันนี้ผมยังไปไม่ได้ เพราะว่าผมยังขาดตัวละคร ขาดตัวละครตัวหนึ่งอะปลดล็อกเมื่อศูนย์เลเวลเจ็ดอ่า เราต้องอัปเกรดนี้ให้ถึงศูนย์เลเวลจอเลเวลเจ็ดก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปเล่นได้ เข้าไปบู๊กับตัวนี้ได้ โอเค ตอนนี้ตัวละครผมจะอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่เอ่ย ตัวละครผม อันนี้คือตัวละคร แล้วก็มีการซื้อปรับฐาน เดี๋ยวขอดูคำสั่งนะ ตอนนี้มีกระปุกสีเขียวอยู่ประมาณสองร้อย พลังประมาณ หมื่นหกพัน มีพลังด้วย เอ แต่เกมนี้ไม่มีเลเวลหรอวะ เลเวลเกม ดูตรงไหนวะ งงดีงานนี้ อ่า แล้วอันนี้ก็เป็นฐานการเล่นต่างๆนะครับผม ก็มาลองเล่นดูกันได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อันนี้น่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว น่าจะสุดละของผม ต้องอัปเกรด รออัปเกรดนานนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ